สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Sukanyaya นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่ยงนักกล้ามหมื่นแคลค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ วันนี้ได้รับเชิญพี่ยงตัวท็อปของนักกินจุมา
ครับผม ตัวท็อปเลยนะ
อยู่ในช่องของเราในวันนี้นะคะ คือพี่ยงอ่ะเคยมาอยู่ที่เมลเบิร์นมา
อ่าใช่
แปด ปีแล้ว อยากให้เล่าคร่าวๆหน่อยค่ะว่า ตอนนั้นมาด้วยวีซ่าอะไรทำไมถึงมาอยู่ที่เมลเบิร์นมาทำอะไร
ตอนแรกมาวีซ่านักเรียน
ค่ะ
ก็คือมาเรียนภาษาปกติเหมือนเราเรียนจบจากเอ่อมัธยมม
ค่ะ
หก ใช่ไหมแล้วก็ตั้งใจมาเรียนแบบว่าปริญญาตรีที่นี่
ค่ะ อืม
อ่าแต่ด้วยเหมือนสอบภาษามาอะไรเงี้ยโง่ไง
อืม
ก็ต้องไปเรียนแบบเรียนภาษาก่อนอะไรอย่างงี้
ค่ะ
อ่าก็เรียนภาษาเสร็จแล้วก็ไป diploma ก็เหมือนค่อยเข้าปริญญาตรีอะไรอย่างงี้
อืม
ที่ใช้เวลานานเพราะว่าช่วงนั้นเกเรไปหน่อย
เรียน dip นี่เรียน dip อะไรมาคะ
อ๋อทางสาย Business เลย Business Management
แล้วก็มาเรียน
ก็เป็น Business Management
เป็น business เหมือนกัน
แต่จริงๆ Diploma มันจะเป็นเหมือนหลายๆวิชาแต่ว่าแบบเอามารวมกันอย่างละนิดอย่างละหน่อยอะไรเงี้ยเหมือนปรับพื้นฐานก่อนที่จะเข้าไปเรียนจริงจังนี้มากกว่าคุณต้องมีสมาธิคุณต้องมีสมาธิ
แล้วก็คือจบใช่ไหมคะ Bachelor
จบจบ
ภายใน แปด ปี
จริงๆอยู่เรียนจบมาสักพักแล้วก็อยู่จนแบบวีซ่าหมดอะไรเงี้ยก็ทำงานด้วยมีทำงาน
อืม
Kitchen Hand ในครัวแล้วก็เหมือนแบบไปก่อนกลับอะเป็นเชฟ
คืออยู่ในร้านอาหารไทย
เราอยู่ในร้านอาหารไทย
อืม
เหมือนช่วยพี่เขาทำร้านใหม่เหมือนจนเสร็จอะไรเงี้ยแล้วเราก็กลับ
ตลอดระยะเวลาที่เราเรียนเนี่ย เราก็ทำงานไปด้วยใช่ไหมคะ ก็คืออยู่ในครัวอย่างเดียวเลยค่ะ ตอนทำงานในครัว
ใช่อยู่อยู่ในครัวแล้วก็ทำงานเสร็จก็ไปข่าว
เป็นอีกอาชีพหนึ่ง
เป็นอีกอาชีพหนึ่งใช่
อ่า แล้วพอหลังจากที่พี่ยงเรียนจบอ่ะ ก็ทำงานยังยังทำงานต่อได้อยู่
ก็ใช่ทำงานทำงานต่อเลยเหมือนวีซ่ามันยังไม่หมดอ่ะ
อ๋อค่ะ ก็คือหลังจากที่เราจบไอ้ business bachelor เนี่ย เราก็คือไม่ได้ทำงานอะไรเกี่ยวกับ business เลย ก็คืออยู่ในครัว
อ๋อใช่ก็เหมือนคืออยู่ที่นี่ก็อยู่แต่ในครัวเพราะไม่รู้จะทำอะไร
อืมไม่ได้แบบว่าจบแล้วก็คือไปทำงานตามสายที่เราจบมา
เออ ไม่ไม่ไม่
แล้วหลังจากที่เรียนจบแล้วอะค่ะ เราอยู่ที่เมลเบิร์นต่ออีกประมาณกี่ปีคะ
น่าจะเกือบสองปีนะ
อืม ก็อยู่จนวีซ่าหมดเลย
ใช่อยู่จนวีซ่าหมดแล้วก็กลับไปไทยอย่างนี้
อืม แล้วอะไรถึงทำให้เราตัดสินใจที่จะแบบโอเคเรากลับไทยแล้ว เพราะว่าแบบพี่ยงคือกลับถาวรเลยถูกไหม
อ่าใช่ครับตอนแรกอยู่ที่ไทยไอตอนที่อยากมาอยากมาเรียนที่นี่คือมีน้องน้องอะเรียนอยู่ที่นี่อยู่แล้วแล้วเหมือนตอนนั้นอ่ะมันเป็นช่วงเหมือนแบบกำลังจะเอนทานอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเหมือนแบบขี้เกียจเหมือนแบบขี้เกียจอ่านหนังสือเราก็คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวไปอยู่กับน้องดีกว่าอะไรอย่างงี้
อืม
แต่คุณจิตไม่แข็งพอนะคุณต้องมีสมาธิคุณต้องมีสมาธิแล้วพอมาอยู่ที่ออสตอนที่เรียนจบก็ยังไม่รู้ตัวอีกว่าเหมือนแบบเฮ้ยชอบอะไร
อืม
อยากจะทำอะไรแบบทำร้านอาหารมามันก็สนุกแต่มันก็เบื่ออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเหมือนอยู่มานานแล้วมันไม่มีอะไรแบบให้ทำแล้วอ่ะเพื่อนก็จบทยอยกลับทยอยกลับมันก็เริ่มแบบเริ่มไม่สนุกแล้วอะไรเงี้ย เออก็เลยแบบ
อืม ก็กลับดีกว่า
กลับดีกว่าแต่ว่าที่บ้านอาจจะมีเหมือนแบบธุรกิจครอบครัวอยู่แล้วเราก็เลยเหมือนเออกลับไปที่บ้านไปช่วยที่บ้าน
อ่า แล้วกลับไปที่ไทยนี่อยู่ประมาณกี่ปีคะเนี่ยถึงได้กลับมาเที่ยวที่เมลเบิร์นอีก
ตอนนั้นถึงตอนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
น่าจะ สิบกว่าปีนะใช่หลายปี
อันนี้แล้วก็พอพี่ยงมาเที่ยวเนี่ยมีอะไรรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปเยอะไหมคะเมลเบิร์นในอดีตกับเมลเบิร์นในปัจจุบันที่เรามาเที่ยวแล้วตอนนี้
ก็ต่างต่างเยอะเอาอย่างแบบว่าเรื่องการเดินทางก่อนอย่างไอ้ไมกิอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่เคยได้ยิน
อ้าวเหรอตอนนั้นยังไม่มีเหรอคะ
คือเพิ่ง ตอนนั้นเป็นตอนนั้นมันจะเป็นเม็ดการ์ดมันจะเป็นบัตรกระดาษเออก็หยอดตู้ตามเงี้ยแหละเหมือนจะมีแบบสองชั่วโมงมีเป็น
อ๋อ
daily หรือว่ามีแบบว่าตอกเป็นครั้งอะไรเงี้ยจะมีแบบแค่นั้นแล้วคือเราเราก็มีแบบว่า City Circle Tram เป็น tram ฟรีเหมือนกันแต่ว่าวิ่งเป็นวงกลมจะไม่ได้วิ่งแบบตัดเข้าเมืองทุกเส้น
ค่ะ อ๋อคือสมัยพี่ยงอยู่อ่ะมันยังไม่ free tram
มันฟรี tram มันเป็นกลมๆอารมณ์เหมือนแบบว่าแค่เมลเบิร์นเซนวนเป็นกลมๆอ่ะ
ยังไม่กว้างเท่าปัจจุบันนี้
ใช่มันจะไม่สามารถวิ่งตัดเหมือนแบบจากเอ่อลาโทบไปฟินเดอร์ได้แล้วก็เหมือนแบบจากรัสเซลลงมาแบบเอลิซาเบธพวกอะไรเงี้ยมันยังไม่มีแล้วก็เรื่องค่าครองชีพก็ต่างแต่ตอนเนี้ยข้าวมากินนี่แบบสิบหกดอลเก้าสิบมั้งไชน่าบาร์
ค่ะ ค่ะ
สมัยที่พี่กินนี่อยู่ที่ประมาณแปดดอลเก้าดอล
เท่าตัวเลย
คือรู้สึกว่าทุกอย่างมันแตกต่างจากที่อยู่เยอะอาหารร้านอาหารพวกร้านเก่าๆพวกนี้ก็เปลี่ยนสิ่งที่ต่างเลย
ค่ะ
ร้านอาหารหลากหลายขึ้นแล้วก็อย่างเมื่อก่อนอะพวก
ค่ะ
China Bar หรือว่าร้านต่างๆที่อยู่ใน ซี บี ดี อ่ะไม่เคยมีแบบต่อแถวยาวอย่างพวกแม่โขงเนี่ยเมื่อก่อนคนเยอะจริงแต่ไม่ต้องถึงขนาดแบบต่อคิวยาว
อืม อืม
อันนี้คือต่อคิวแบบหมดเลยนะเกือบทุกร้านร้านพวกชานมร้านขนมต้องต่อคิวหมดเลย
ค่ะ ใช่ หนูจะอยากรู้ความรู้สึกพี่ยงว่าตอนเราอยู่ที่เมลเบิร์นกับตอนที่เราอยู่ที่ไทยอ่ะชอบการใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนมากกว่าคะระหว่างที่เมลเบิร์นกับตอนอยู่ที่ไทย
อ่ะ อืม จริงๆก็ชอบทั้งสองอย่างแต่ถ้าแบบให้เลือกชอบมากกว่าน่าจะชอบที่ไทยมากกว่า
อืม เพราะว่า
คือออเมลเบิร์นเป็นเมืองที่เงียบไม่มีอะไรให้ทำเรารู้สึกว่ามันก็น่าเบื่อถ้าไม่ถ้าไม่นับว่าเราได้ไปคาสิโนอะไรเงี้ยแต่ที่ไทยมันมีอะไรให้ทำไงมันเหมือนแบบอย่างเราทำ
อืม
YouTube ตอนเนี้ยเราได้แบบไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรเงี้ยมันสนุกมันสะดวกกว่าอยู่ที่นี่ของเมลเบิร์นมันคืออะไรตื่นมาทำงาน
ใช่
ทำงานเสร็จกินข้าว
กลับบ้านนอน
กลับบ้านนอนแล้ววน loop มันก็วนอยู่แค่เนี้ย
ใช่ กิจกรรมอาจจะไม่เยอะเท่าอยู่อยู่ที่ไทยด้วยความที่เอ่อคอนเทนต์ของพี่ยงอ่ะเป็นเรื่องของการกินที่ไทยอาจจะแบบหากินได้ง่ายกว่าด้วยแบบอาหาร
ใช่ใช่เราเริ่มทำช่องจากความชอบที่ว่าอยากทำเพราะว่าอยากกินฟรีอันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่าเมื่อก่อนก่อนที่จะทำช่องอ่ะมีเพื่อนที่เขาเป็นบล็อกเกอร์แล้วเขาเขาทำเพจเขาแบบได้กินฟรีคือเราเป็นคนกินเยอะกินเยอะคือเปลืองตังค์เราก็คิดว่าเฮ้ยกูจะทำไงให้แบบว่าเฮ้ยอยากกินฟรีมันก็เลยบอกว่าให้ไปเปิดเพจอ่าเหมือนเปิดเพจรีวิวว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีคนร้านอาหารจ้างให้เราไปกินอะไรอย่างนี้คือตอนแรกทำสนุกๆทำแค่นั้นก็คือไปถ่ายกินเองเงี้ยแหละจ่ายตังค์ไปกินเองแล้วก็
อืม อ่า อืม
เอามาเขียนรีวิวลงเพจพอมีเพจเสร็จปุ๊บก็จะเป็นเหมือนแบบคนไม่ค่อยเชื่อเพราะเรากินเยอะเราจะถ่ายรูปอาหารว่าเฮ้ยวันนี้เรากินอะไรกินเยอะยังไงอะไรเงี้ยเราก็เลยมาเริ่มทำเหมือนในวิดีโอว่าเออเนี่ยกูกินให้ดูอะไรอย่างนี้
อ๋อกินจริงๆนะอืม
ใช่ช่วงนั้นเป็นนักกล้ามด้วยเออประกวดแข่งกล้ามแล้วก็เป็นนักกล้ามกินเยอะมันก็จะดูย้อนแย้งป่ะเหมือนกินเยอะมันต้องอ้วนแต่อันนี้คือกินเยอะแต่มึงมีกล้ามเออเราก็ไปเริ่มหาแบบร้านที่แบบมันมี
ใช่
challenge กินแบบสองกิโลกินเบอร์เกอร์กินอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
เราก็ถ่ายลง YouTube เพราะว่ามันก็จะมีคนไม่เชื่อว่าเฮ้ยนักกล้ามอ่ะมึงถ่ายรูปลงเสร็จมึงก็ไปแดกอกไก่
อืม อ่า
มึงไม่กินพวกอย่างนี้จริงๆหรอก
ค่ะ
เออเราก็เลยถ่ายคลิปกินให้เขาดูจริงๆอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วคือผลตอบรับมันก็ดี คราวนี้ก็
อืม
เริ่มมีร้านที่ไทยอะไรเงี้ยเขาก็มาติดต่อให้ไปเหมือนแบบรีวิวอะไรอย่างนี้
อืม
ซึ่งถ้าเทียบกับต่างประเทศหรือว่าอย่างที่เมลเบิร์นอะไรเงี้ย
อืม
พวกวัฒนธรรมของฝรั่งเขาจะไม่สนว่าเหมือนแบบเฮ้ย you เป็นยูทูบเบอร์นะ you มาถ่ายคลิปนะ แล้วเขาจะ spon you อะไรเงี้ยไม่อย่างที่เราไปกินเงี้ยเราจ่ายเงินนะ
อืม อืม
แต่แค่เหมือนว่าเฮ้ยเราไปถ่ายคลิปร้านคุณอะแต่เราขอแค่แค่แบบ
ค่ะ
ยี่สิบนาทีเพิ่มได้ไหมเพราะว่าเหมือนแบบเขาก็อยากได้ภาพสวยของร้านเขาปะเราก็อยากได้
อืม อืม
เราเก็บ insert ให้เฮ้ยอาหารเขามีอะไรแบบ
อืม
present ร้านเขา
ค่ะอืม
คือเราก็ตั้งใจแบบเออไปจ่ายไม่ได้แบบนี้อยู่แล้ว
อืม
แต่มันขอแค่เวลาเพิ่มนิดนึงอะไรเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยแต่เขาก็ไม่ได้สน
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเออก็ก็เข้าใจเขาแหละ ใช่แล้วเราคิดว่าเฮ้ยอยู่เมืองไทยมันสะดวกกับการที่เราทำ YouTube ด้วยมันมากกว่าเอออย่างเมลเบิร์นนานๆมาทีได้
อืมอืม
แต่ถ้าให้อยู่มันก็ไม่เอื้อคอนเทนต์เราด้วยแหละ
ตอนนี้พี่ยงมีทำอะไรอยู่บ้างคะ
ครับ ก็ทำธุรกิจของที่บ้าน แล้วก็ทำ
อืม
YouTube แล้วก็ทำอ่าอาหารเสริมเกี่ยวกับพวก
อืม
Fat Burner ขายอะไรอย่างนี้
อืม มีโปรเจกต์อะไรอีกไหมคะ
มีทำตัว Block and Burn
เป็นอาหารเสริมเหมือนกัน
ยาลดความอ้วนเลยนะแต่ว่าเราจะมีจรรยาบรรณโดยการที่เราจะแนะนำว่าวิธีต้องกินยังไง
อืม
ทุกอย่างมันเหมาะสำหรับคนที่คุมอาหารมาประมาณหนึ่งเพราะว่าอย่างเรากินหลุดมื้อหนึ่งอ่ะมันก็ไม่ได้ทำให้เราอ้วน สมมติว่าเราคุมมาตลอดเออแล้วเหมือนแบบเฮ้ยมื้อเนี้ยกูต้องไปแบบปาร์ตี้กูต้องไปหลุดอาหารไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราจะแนะนำให้กิน เพราะมันก็จะการพวกสารอาหารที่จะดูดซึมเข้าร่างกาย แต่เราจะไม่แนะนำว่าเฮ้ยเช้ากินเลยเช้ากลางวันเย็น
อืม ค่ะ
ยิ่งกินเยอะยิ่งหมดไวคนขายยิ่งได้ตังค์อย่างนั้นอ่ะมันทำให้ระบบเผาผลาญมันเสีย เราเป็นคนแบบมีจรรยาบรรณไงจริง
อันนี้คือยังไม่ออกใช่ไหมคะ product นี้
ๆ ออกพฤษภาพฤษภา
มันเหมือนดีท็อกอะค่ะมันคล้ายพวกดีท็อกปะ
อ่าอารมณ์เหมือนดีท็อกแต่ว่ามันจะไม่ใช่เหมือนอารมณ์เหมือนกินไฟเบอร์กินไฟเบอร์อะถามว่าช่วยได้ไหมช่วยได้แต่ไฟเบอร์อะถ้าบางบางเจ้าใส่เยอะเกินไปอะมันจะมีอาการแบบปวดบิดมวนท้อง
อืม อืม
แต่ของเราอะคือมันไม่ได้ปวดบิดมวนท้องเพราะว่าเรามีโปรไบโอติกเป็นจุลินทรีย์พวกเน้นพวกโปรไบโอติกปรับสมดุลลำไส้อะไรอย่างนี้มากกว่า
อืม อืม ค่ะ
แปลงอะไรนะพี่แปลงภาษาไทย
คานิกิครับ
คานิกิภาษาไทย
คานิคิครับเมื่อก่อน อ่า คาสิโนเมื่อก่อนมันจะมี บัตรธรรมดากับบัตรเขียว ถ้าบัตรธรรมดาเวลาเราทำอะแล้วเวลาเหมือนเราไปรูดเหมือนเราเช็คชื่อชั่วโมงหนึ่งรู้สึกตอนนั้นได้เจ็ดดอล
ค่ะ อืม คือเขาจ่ายให้เราอะค่ะ
จ่ายเข้าไปในบัตรเจ็ดดอลแล้วเราสามารถเอาบัตรเนี้ยไปกดเงินสดออกมาได้
แค่เป็นสมาชิกเฉยๆเลย
เป็นสมาชิกจริงๆอ่ะเขาต้องเล่นด้วย แต่ว่าเราอ่ะเวลาเราไปอะอย่างแรกๆอะเราจะไปดูโต๊ะที่คนแม่งอยู่เยอะๆเราก็ยื่นบัตรเข้าไปเขาก็จะรูด
อ่า
ชื่อเราจะอยู่ในระบบ แล้วเราก็ยืนอยู่ข้างหลังเราก็ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่น
มันก็จะมีนับเวลาไปเรื่อยๆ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 ชั่วโมงหนึ่งได้เจ็ดดอลแล้วถ้าเกิดว่าสะสมชั่วโมงถึงประมาณหนึ่งอ่ะเราเลื่อนขั้นจากบัตรธรรมดาเป็นบัตร
อืม
วี ไอ พี
อืม
ตอนนั้นจ่ายชั่วโมง สิบสอง ดอลซึ่งใกล้เคียงกับชิปปัจจุบันโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
เราแค่เข้าไปคาว
อืม
รูด แล้วก็ยืนดูเขาเล่น
ถ้าสมมติว่าเรารูดอยู่ในคาวแบบห้าชั่วเราอยู่ในคาวห้าชั่วโมงอย่างเงี้ยเราก็จะได้แบบ
หกสิบ ดอล
อ้าว เลยเหรอ
เทียบเท่าหกสิบดอลเข้ามาในบัตรเดี๋ยวนี้ไม่รู้นะเพราะว่าที่ล่าสุดไปคุยอ่ะเขาบอกว่าต้องเป็นก็น่าจะเหมือนกันเหมือนเอา point ไปแลกเป็นชิปเล่นบนโต๊ะก็น่าจะเหมือนกันแต่จำไม่ได้ว่าสมัยก่อนเราสามารถกดเงินออกมาได้เลยไหมเอออาจจะไม่ได้
อืม
อาจจะเหมือนเอาบัตรไปให้เขาแล้วก็เหมือนแบบขอให้เขารูดแล้วเอาเป็นชิปให้เราแต่เป็นชิปเราก็เอาไปแลกที่เงินสดได้อยู่ดี
อ๋อ อืมนั่นก็เลยเป็นสาเหตุว่าไม่เอาอะไรแล้วเข้าคาวอย่างเดียว
เออรู้สึกว่าตอนรู้สึกว่าตอนนั้นนะเหมือนเหมือนพอมันเทียบมารู้สึกว่าเหมือนแบบกูทำงานได้ประมาณเนี้ยเข้าข่าวไอ้แค่มันก็ไม่ต่างเพราะตอนนั้นอ่ะเราเป็นวี
เออ
ไอ พี แล้ว
แต่กว่าที่เราจะได้เป็น วี ไอ พี อ่ะเราต้องเล่นสะสมมาหนักอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
เล่นไม่ค่อยหนักส่วนใหญ่จะไปกับเพื่อนเพื่อนอ่ะเล่นแล้วเพื่อนค่อนข้างดวงดี
อืม อ๋อ
แล้วมันเล่นแบบว่าทั้งวันเลยนะแบบสี่ทุ่มยันเช้า
เลย
แล้วไปเกือบทุกวันแล้วเราอ่ะแค่ไปนั่งนั่งกับมันแล้วเราก็เอาบัตรเราไปพ่วงกับมันเหมือนรูดด้วยแล้วก็นั่งอยู่กับมันอ่ะ
โอ้โห อืม อืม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 
เราก็เหมือนเราสะสมเงินไปเรื่อยๆ
อ๋อ
จนอาศัยแบบบารมีมันเราก็ได้เลื่อนขั้นจากบัตรธรรมดาไปเป็นบัตร
อ่า
วี ไอ พี
อ่า
เออแล้วสมัยก่อนคือบัตร วี ไอ พี อ่ะมันไม่ต้องใช้ point นะสมัยก่อนคือบัตร วี ไอ พี เข้าไปเล่นในห้อง วี ไอ พี กินเหล้าได้ฟรีกินอาหารได้ฟรี
อืม อืม
คืออยู่ข้างในอ่ะเราก็ไม่ต้องใช้เงินอันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่คนไทยไม่รู้สมัยก่อน
Smart way นะคะทุกคน
เออสมัยก่อนคนไทยเขาไม่รู้นะเขาเขาเรียกว่าเป็นบ้านหลังที่สอง
เข้าใจละที่เมื่อกี้พี่ยงบอกว่าไปทำงานที่ร้านเมื่อร้านเมื่อกี้แค่วันเดียวแล้วออกอยู่ที่คาวไม่ทำแล้วงาน
ใช่ ใช่เหมือนถ้าตรงนั้นคือพอเรารู้แล้วเหมือนแบบเฮ้ยคือทำงานมันเหนื่อยอ่ะมันต้องแบบว่าไปเสิร์ฟนู่นเสิร์ฟนี่เก็บนู่นเก็บนี่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยจังวะ
อืม อืม
แล้วร้านยุ่งๆอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้ากูอยู่คาวกูก็เนี่ย
จอยจอย
อาจจะได้น้อยหน่อย
อืมอืม
เออแต่ตอนนั้นมันมันเป็น
แต่ไม่เหนื่อย
วี ไอ พี แล้วไง
อ
อาจจะได้เงินน้อยหน่อืยแต่กูก็ไม่ต้องกูก็มีข้าวกินนะกูก็มีน้ำกินนะงั้นกูก็ออกกูก็ไปทำที่นี่
ม
เรียกว่าทำเลยเหรอเรียกว่าทำเลยเหรอไม่เรียกว่าทำปะ
อืม งั้นแสดงว่าค่าความรับผิดชอบของพี่ยงมันก็ไม่ได้เยอะมากนี่ตอนนั้นเพราะว่าทุกวันเนี้ยที่ผมทำงานอะเพราะว่าต้องมีค่ารับผิดชอบต้องจ่ายค่าบ้านต้องจ่ายค่าเทอมพวกเนี้ยด้วย
อ๋อ
แล้วอย่างพี่ยงอะ
อ๋อเอาไปที่บ้าน
มี
support
อ๋อนั่นนั่นเลยเป็นประเด็นที่ว่าพี่ยงแบบไม่ต้องมากังวลในเรื่องของค่าใช้จ่าย
แต่ว่าเราเป็นคนเราเป็นคนเราเป็นคนขี้งกนะก็เรียกว่าฐานะปานกลางแต่เป็นคนขี้งกคือมีเงินใช้อะแต่จะไม่จะจะชอบแบบ
อืม ไม่ไม่ฟุ่มเฟือยเหรอ
ไม่เก็บเงินไปคาว หลังๆอะพอหลังๆคือ ใกล้ๆกับอย่างพอมาอยู่กับพี่อ้อรู้สึกว่านิสัยเริ่มดีขึ้น มีไม่มีความรับผิดชอบดีขึ้น
<laughs>
ต้องการหาเงินเยอะขึ้นเพื่อที่จะไปคาว
อืมอืม
นอกจากทำงานแบบอย่างร้านไอ้ร้านพี่อ้อล็อกเดอะวอล์กอะ
ค่ะ
ทำงานเป็นแบบว่า kitchen hand กับเชฟเป็นคนผัด
ค่ะ
แล้วเขาจะมีงานงานพิเศษด้วยเหมือนแบบบางทีเหมือนไปล้างแบบไอ้บ่อน้ำเสีย
อ๋อ
ต้องไปขุดใหญ่ๆอ่ะซึ่งไม่มีเด็กคนไหนทำไอ้นี่ทำแต่พี่เขาให้เยอะคืออะไรที่แบบได้เงินอ่ะกูทำหมดตอนนั้นทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้เดือดร้อน
อืม อ๋อ อืมเพื่อ
เพื่ออยากได้เงินเยอะๆไปข่าว
อืม
แล้วอยากถามว่าพี่ไปคาวนะพี่ไปเล่นแล้วพี่ได้ไหมหรือว่ามัน
มันก็มีแบบได้บ้างเสียบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือแรกๆมันก็ได้แต่พอสุดท้ายอ่ะก่อนเรากลับเหมือนแบบคืนไปหมด
อืม
ไม่แต่ว่าทั้งหมดเราไม่ได้ขาดทุน
เท่าทุน
เท่าทุนเออ
เออเท่าทุนแต่ว่าจริงๆก็อาจจะได้เรียกว่าได้กำไรก็ได้เพราะว่าเหมือนระหว่างเราใช้ชีวิตตอนนั้นอะเราไม่เราไม่ลำบาก
เคยได้แบบสูงสุดเท่าไหร่คะ
รวมๆทั้งหมดที่อยู่ประมาณเป็นล้านอะ
ล้านดอลเลยเหรอ
บาท
อ๋อแต่ก็คืนเขาไปหมดแล้ว
คืนหมดแล้วคืนหมดแล้วคืนหมดแล้ว
รู้สึกผิดไหมก็เลยคืนเป็นเงินร้อน
เป็นคนดีเป็นคนดีพวกนี้มันเป็นเงินไวนะทุกคนมันมาไวมันไปไว
คืนหมดแล้ว เอออารมณ์เหมือนหมกมุ่นอะอยากหาเงินเยอะๆทำทุกอย่าง
อย่าหาทางลัดนะอืม
รัดแหละมั้ง
อันนี้ต้องขึ้น <laughs> สิบแปดบวกปะเนี่ย
สิบแปดบวกว่า
ที่นี่มันถูกกฎหมายอะ
การพนันเป็นสิ่งไม่ดี
ถูกกฎหมาย
ทุกคนที่นี่มันถูกกฎหมายมันก็เลยแบบ
ครับยังไง
ถูกกฎหมาย
ว่าจอยๆชิลๆแบบนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนจากประสบการณ์ที่พี่ยงได้มาแชร์กันนะคะก็ฝากติดตามทางพี่ยงด้วยนะคะจริงๆแล้วหนูอะต้องไปฝาก
ครับผม ฝากด้วยครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ฝากพี่ยงนะ
ไม่เราอยากได้กลุ่มคนดูที่แบบอยู่เมลเบิร์นอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
อ๋อ
คิดว่าคนที่ดูช่องคนไทยที่อยู่เมลเบิร์นน่าจะเป็นคนที่อยากจะมากำลังจะมาหรือว่าบางทีแบบก็อาจจะแบบอยู่ที่นี่แล้ว
อืม อืม
เพราะอย่างอ่ะอย่างบีบองก็ดูช่องเราเราก็เคยเห็นช่องบีบองแต่ว่าคนที่อยู่ที่เนี้ยบางคนก็จะไม่เห็นช่องพี่อะไรอย่างนี้
อืม อ๋อ
อ่าอยากได้แบบว่าคนไทย
อืม
รบกวนครับรบกวนครับ
โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้อ